การอันนี้ไม่ต้องไป
เดี๋ยวให้เฮียตามไป
ยังเคลียร์อันเนี้ย
อ๋อ
อันนี้ทีหลังเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่ในเหตุการณ์แต่เป็นเจ้าของเป็นการ
อ๋อไม่ใช่คนคนที่โดนยิง
โดนยิงอยู่โรงพยาบาลค่ะไปโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อเหรอไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้นะ
ไม่ไม่ใช่
พี่ไม่รู้อ๋อมันเป็นขวดสีขาวๆเป็นขวดพลาสติกกับปากฝาฝาข้างบนเนี่ยแล้วก็มีอะไรข้างในไม่รู้
ไดไอซ์
ไม่รู้เขาเอามาเขามาวางไว้ประตูฝั่งเนี้ยเลยอยู่ดีๆ
ไม่แน่ใจไดไอซ์
ยังไม่ได้หยิบปืนมาเลย
ก็เดินเอามาวาง
มันวางไว้บนโต๊ะพอดี
ไม่ได้ปืนนะมือถือ
ขอเราน้องไปสอบถาม
อ้าวเหรอ
ท่านหนึ่งไปรถพี่ก็ได้
อ้าวแล้วไหนว่ามันหยิบปืน
ขึ้นรถส่วนตัวมา
ใครบอกหยิบปืน
สรุปว่ามันไม่ได้เอาปืน
ไม่มีปืน
เดี๋ยวไปหนู
ปืนไม่อยู่ได้
ไม่อยู่ที่ตลาดไม่อยู่
เดี๋ยวหนูหนูน้องมีรถไหม มีรถไหมครับ
ต้องรถมาใช่ไหม
ไม่เป็นไรหนูของเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวสอบปากคำสองของแล้วก็กลับมาเอา นะ
คือพี่จะกลับมาส่ง
ใช่ใช่แล้วน้องเอารถมาไหม เอารถอะไรมา เออเอออ่ะถ้างั้นก็ขับตามกันไปดีกว่าปะพี่รถพี่จอดอยู่ข้างหน้านี่ เออไปสอบปากคำน้อง
ฝากฝากออฟได้ไหมออฟถ้าร้านเปิดอ่ะมันมีกระเป๋าพี่อยู่ข้างใน
เออเออ
เอาหยิบออกมามันมีมันมีอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีข้างใน
ให้
เออไว้กับออฟแล้วถ้าพี่มาถึงพี่โทรหาให้ออฟเอาออกมาให้
โอเค อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็ให้น้อง